น้ำลงแล้ว ที่ปักป้ายไว้นะมันลงไปประมาณสี่สิบเซนแล้ว เออไปไป น้ำลดอยู่น้ำลดอยู่ พลังศรัทธาห้ามกันไม่ได้นะครับ สาธุอีกไม่นานสะพานบุญคงจะได้เริ่มก่อสร้างเสียที น้ำลงประมาณสี่สิบเซนข้ามได้ข้ามได้ ข้ามด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าดูจากไม้ก็น้ำลดลงเรื่อยๆครับ ที่ผมปักไว้นะครับเห็นไหมไม้ ปักในคอนกรีตไอเซกชันนะครับ ลดลงประมาณสี่สิบเซน ก็นับว่า น่าจะปลอดภัย ทางอบตก็เอาชูชีพมาแขวนไว้อยู่ เพื่อความปลอดภัย ของผู้เดินข้ามไปมา <coughs> ถ้าดูจากไม้ ที่ผมปักไว้ตอนที่ผม เดินข้ามมา เพื่อไป สถานที่หลวงตาฉันภัตตาหาร พอผมลงมาอีกครั้งก็ น้ำก็ลดระดับระดับจากไม้ที่ผมปักไว้ ลงไปประมาณสัก สามสิบสี่สิบเซน ก็นับว่า น้ำก็น่าจะลดลงเรื่อยๆนะครับถ้าฝนไม่ตก เพราะว่าน้ำฤดูน้ำหลากเนี่ยถ้าฝนไม่ตกน้ำจะขึ้นไวแล้วก็ลงไว อยู่ ไม่มันไม่นานเท่าไหร่ก็น่าน่าจะลดลงสู่ระดับปกติ เพราะว่าตอนนี้ญาติโยม ที่อยู่ข้าง ฟากนี้ก็ยัง เยอะอยู่ ก็คงนับว่าเป็นข่าวดี ที่เราจะได้ข้ามกลับไปที่หมู่บ้านกุปาซิวเหมือนเดิม ตอนนี้ <laughs> มีสองสามท่านจะกลับก่อน เพราะว่ากลับไปทำงาน กำลังเดินลงมาจากข้างบนนะครับ